สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับ ว่าคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใด เพราะการนับวันเกิดตามหลักโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้นจะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดว่าเกิดกี่โมง และตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดตามหลักโหราศาสตร์ไทยครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้นะครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืน การเปลี่ยนแปลงจะโคจรมาถึงครับ และทำให้คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นเจอกับปัญหาเจอกับอุปสรรคบางอย่างในเรื่องงานครับ ไพ่แปดดาบจะแสดงถึงความอึดอัดใจ ความไม่สบายใจ ความกังวลใจที่จะเกิดขึ้นนะครับ เจอปัญหาเจออุปสรรคในเรื่องงาน ทำอะไรก็มักจะติดขัดไม่ราบรื่นอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ คนทำธุรกิจส่วนตัวระวังมีปัญหาในเรื่องของสัญญาหรือว่าในเรื่องของรายละเอียดบางอย่างที่ตกลงกับคู่ค้าไว้แล้ว แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ต้องระวังให้ดีนะครับ ส่วนคนค้าขายระวังจะมีปัญหาในเรื่องของการค้าขาย การทำมาหากินต้องระวังให้มากครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืน ถ้าเป็นคนทั่วไป ต้องบอกว่าระวังในเรื่องของการมีปัญหาในเรื่องงาน และปัญหาในเรื่องงานนี้จะส่งผลให้คุณนั้นเจอในเรื่องของการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบ ต้องเปลี่ยนงาน ต้องย้ายงาน มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืน ต้องบอกว่าไพ่สี่เหรียญจะพูดถึงการที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น อยากที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่าง หรือว่าอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อพาตัวเองให้หลุดพ้นจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ แต่ติดอยู่ตรงที่ว่ายังยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างอยู่นั่นเอง จึงทำให้ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกกับคนเกิดวันพุธกลางคืนไว้ตรงนี้นะครับ ว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีกว่า ขอเพียงแต่คุณนั้นกล้าที่จะเปิดใจ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง จะพบกับหนทางและโอกาสใหม่ๆที่รอคอยคุณอยู่อย่างแน่นอนครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางคืนในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ผ่านพ้นไปนะครับ ขอให้คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้นมีสติ แล้วก็ใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหา มีสติในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ อย่าใช้อารมณ์นะครับเอาล่ะครับ สำหรับวันนี้ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไป เรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับสิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ต้องบอกว่าดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น จะมีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังนะครับ ไพ่ผู้รับใช้แห่งดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการเงินรั่วไหล การเงินที่เก็บเงินไม่อยู่นะครับ มีรายได้มีเงินเข้ามาเท่าไหร่ก็มักจะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายออกไปจนหมดนะครับมีมากก็ใช้มาก มีน้อยก็ใช้หมด ไม่มีเหลือเก็บ เพราะฉะนั้นต้องระวังต้องมีสติในเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆให้ดีนะครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนในเรื่องที่ดีๆเนี่ยต้องบอกว่าจะมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินเข้ามาครับ บางคนจะมองเห็นช่องทาง มองเห็นโอกาสใหม่ๆในการที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเอง หรือว่ามีรายได้ผ่านเข้ามาในช่องทางที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อน ได้เงินมาจากช่องทางที่ไม่คาดฝันมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ส่วนใครที่มีปัญหาในเรื่องเงินเนี่ยต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนมาให้ความช่วยเหลือ มีผู้หลักผู้ใหญ่มาให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนในเรื่องเงินเงินทองทอง หรือว่าช่วยแก้ปัญหาในเรื่องเงินให้กับคุณนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องดีในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืนก็ว่าได้ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางคืน ถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นนักนะครับ เพราะฉะนั้นเสี่ยงโชคเนี่ยอาจจะต้องดูนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เสี่ยงโชคแต่พอเหมาะพอสมพอควรก็แล้วกันนะครับ ดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปครับ มาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ต้องบอกว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น คนเกิดวันพุธกลางคืนมีเกณฑ์ที่จะเกิดปัญหาในความสัมพันธ์นะครับ คนที่คบหาดูใจกันอยู่ครับ ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะเจอกับความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องเล็กๆ เรื่องน้อยๆนะครับ หรือว่าทัศนคติบางอย่างที่อาจจะไม่ตรงกัน แต่ในท้ายที่สุดแล้วคนที่คบหาดูใจกันนั้น ก็จะสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ และเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นสามารถที่จะเอาชนะใจคนที่คุณนั้นคบหาดูใจกันอยู่ ทำให้ความสัมพันธ์นั้นเปลี่ยนแปลง และยกระดับความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งก็เป็นได้นะครับส่วนคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วต้องระวังในเรื่องของการมีปากเสียงการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าการเจอปัญหาที่ทำให้ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้ แต่ปัญหาที่ทำให้ไม่เข้าใจกันนี้กลับจะส่งผลให้คุณนั้นรู้จักตัวตนของคนรักของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นได้เห็นข้อดีบางอย่างในตัวคนรักของคุณนั้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นอย่างที่คุณนั้นไม่เคยเห็นมาก่อน ต่างฝ่ายต่างจะได้เห็นสิ่งดีๆในตัวของอีกฝ่ายหนึ่งอย่างที่ไม่เคยได้เห็นหรือไม่เคยได้สังเกตมาก่อนนั่นเองนะครับส่วนคนโสดกันบ้างนะครับ คนโสดต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอ หรือว่าได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับ ยังคงจะต้องรอคอยคนที่ใช่ คนที่เหมาะต่อไปก่อนครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางคืนผ่านพ้นไปครับ ก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรให้คนเกิดวันพุธกลางคืนนั้น มีความสุขมีความสบายใจเจอกับปัญหาใด ก็ขอให้เอาชนะได้ก้าวข้ามผ่านได้ และขอให้สามารถผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนครับฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ สำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพร คนเกิดวันพุธกลางคืนทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ